สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอัปเดตหุ้นจีนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับหุ้นที่ชื่อว่าไป่ตู้นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยไม่ชินอาจจะเรียกว่า Baidu ไปก่อนนะครับ ก็แต่ว่าจริงๆมันต้องเรียกว่าไป่ตู้นะในภาษาจีน ที่หลายคนมักจะคิดถึง Search Engine ของจีน แต่วันนี้เนี่ยไป่ตู้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ Search Engine ของธรรมดาแล้วนะครับ เขากำลังก้าวสู่ยุค AI Cloud Computing รถยนต์ไร้คนขับ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงภาพรวมบริษัทไปอย่างมากเลยนะครับ เราอยากให้คุณเข้าใจว่าไป่ตู้เนี่ยกำลังจะเป็นหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีที่น่าสนใจในตลาดจีน หากคุณมองหาการลงทุนในเทคโนโลยีจีนนะครับ หุ้นของไป่ตู้อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลย วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขาจะมีการเติบโตกันยังไงบ้าง ไป่ตู้เนี่ยมันมาจาก Search Engine สู่บริษัท AI นะครับ ไป่ตู้ก่อตั้งในปี 2000 โดยโรบินลี แล้วก็เอริกซูนะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาจะทำเป็น Search Engine ที่ครองตลาดในจีนได้ทั้งหมดก่อน แต่ตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยไป่ตู้กำลังก้าวสู่ยุคใหม่แล้วครับ ที่ไม่ใช่แค่การค้นหาข้อมูลเท่านั้น พวกเขากำลังก้าวสู่ผู้นำในด้าน AI ปัญญาประดิษฐ์ Cloud Computing แล้วก็เป็น RoboTaxi นะครับ ธุรกิจหลักของไป่ตู้เนี่ย ตอนนี้มีธุรกิจที่สำคัญหลายอย่างที่น่าจับตามองในตอนนี้ก็คือ AI มี Cloud Computing แล้วก็รถยนต์ไร้คนขับนะครับที่จะมีบทบาทสำคัญในอนาคต ตอนนี้ ตัวไป่ตู้ Search แล้วก็ไอตัวโฆษณาเนี่ยจะเป็นทำรายได้หลักของบริษัทประมาณ 50-60%แต่ตอนนี้ก็แม้ว่าจะเจอการแข่งขันจาก TikTok WeChat แต่ไป่ตู้ก็ยังมีความแข็งแกร่งในด้านตลาดโฆษณาในการค้นหาอย่างมากเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยไป่ตู้เนี่ยใช้ AI เพื่อพัฒนาโฆษณาที่มีความแม่นยำสูงขึ้น การที่ไป่ตู้คุมการตลาดได้ในจีนเนี่ยยังเป็นโอกาสสร้างโอกาสในการลงทุนในโฆษณาด้วยนะครับ ความเสี่ยงเนี่ยก็มีนะครับผู้แข่งอย่างอาลีบาบาแล้วก็เทนเซ็นที่พัฒนาธุรกิจโฆษณาออนไลน์ของตัวเองอย่างรวดเร็วเนี่ย แล้วก็2ไป่ตู้ AI แล้วก็ Cloud เนี่ยตอนนี้ก็มีคนมาแข่งขันกันเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนโอกาสในตลาด Cloud Computing ในจีนที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ไป่ตู้ยังได้พัฒนา Ernie ซึ่งเป็นโมเดล AI คล้ายกับ ChatGPT ด้วยนะครับ ซึ่งมีศักยภาพสูงในการแข่งขัน ตอนนี้เนี่ย มี Apollo นะครับที่เรียกว่ารถยนต์ไร้คนขับ เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ไป่ตู้ลงทุนอย่างหนักเลยนะครับ ตอนนี้ไป่ตู้ได้พัฒนา Apollo Go นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีไร้คนขับ กำลังทดลองในหลาย ๆ เมืองของจีนอยู่ แล้วก็โดยมีพันธมิตรอย่างจีลี่แล้วก็ BYD ช่วยกันพัฒนารถยนต์ไร้คนขับด้วย โอกาสของตลาดรถยนต์ไร้คนขับเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วก็จีนเนี่ยรัฐบาลจีนให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ไป่ตู้เนี่ยในจีนนะเป็นผู้นำในตลาดด้านนี้ และยังสามารถขยายไปยังต่างประเทศได้ การพัฒนาของรถยนต์ไร้คนขับเนี่ยต้องใช้เวลาในการลงทุนสูง แล้วก็ยังมีอุปสรรคในด้านกฎหมายบ้างนะครับ แต่ว่าเขาก็ทำได้ดีแล้วตอนนี้ก็พัฒนาแล้วคาดว่าจะได้กำไรในปีหน้านะครับ ปี 2026 สรุปเลยนะครับ ไป่ตู้เนี่ยน่าลงทุนไหมนะ ก็โดยรวมแล้วไป่ตู้เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่มีศักยภาพการเติบโตสูงในด้าน AI Cloud Computing แล้วก็รถยนต์ไร้คนขับนะครับ หากคุณเชื่อว่าเทคโนโลยีเหล่านี้คืออนาคต ไป่ตู้อาจจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนระยะยาว แต่ก็ต้องคำนึงถึงความเสี่ยงจากการแข่งขันและก็การควบคุมของรัฐบาลด้วยนะครับ หากคุณสนใจการลงทุนในเทคโนโลยีจีนไป่ตู้เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดี โดยเฉพาะการลงทุนระยะยาว ก็ขอบคุณที่รับชม แล้วก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ